บ่อตกปลาเรือนพญาฟิชชิ่งปาร์คบึงโขงหลง ไปดูไปดูไปดูนักตกปลา ที่มาตกปลา ลูกค้าประจำนะครับ ลูกค้าตกปลาที่บ่อตกปลาเรือนพญาฟิชชิ่งปาร์ค บึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬ มาแต่เช้า ช่วงที่มาก็ฝนตก ฝนตก เย็นชุ่มฉ่ำอากาศดี ดีจังดีจัง อันนี้คลองนะครับคลอง คลองสาธารณะคลองชลประทาน ข้างเคียงบ่อ บ่ออยู่นี่ครับนี่คือบ่อตกปลาเรือนพญาฟิชชิ่งปาร์ค มีสะพานให้เดินมาตกปลากลางบ่อ บ่อมีสองบ่อนะครับบ่อหลังก็มีบ่อใหญ่ด้วย อ่าเจอนักตกปลาแล้วเป็นไง เป็นไงบ้าง
มีแล้วสองตัวครับ
โอ้โหปลาอะไรครับ
ปลาตะเพียนกับปลาบอ
ปลาบ่อ
บอ
ปลาเข็ง
ปลาเข็ง
โอเคโอเคตะเพียนปลาเข็ง อ้าวมีทุกปลา ขอให้ได้ตัวใหญ่ๆเยอะๆเด้อ <laughs> สุดยอด นักตกปลานักตกปลา โอ้เจ้านี้ก็ต้องได้แล้วบ่
<laughs>
โอ้โหกลางแล้วกลาง
ได้สามสี่ตัวครับ
กลางของใส่โอ้โอ้วันนี้วันนี้หมานกว่า กว่าคนนู้นเนาะ ปกติใครได้เก่งกว่าใคร พอกัน
เท่ากันครับ ไม่ต่างกัน
อาหารหมักบ่
ครับเป็นพวกหัวอาหารพวกเนี้ย
อันนี้ชิงหลิวเนาะ
ครับ
ชิงหลิวเบ็ดยาว
หัวอาหารพวก เนี่ยครับ
ตัวแต่ได้ตัวใหญ่ยัง
ยังครับได้ตะเพียน
ตะเพียน
ครับตะเพียน แต่ใหญ่ขึ้นแล้วจาก
ใหญ่แล้ว <laughs> โอ้มันมีมีบักใหญ่มีนวลจงนวลจันทร์มันเด้อบักใหญ่บักใหญ่
รอบก่อนครับใหญ่แล้วใหญ่แล้ว <laughs>
ครับ